เรามาเจอส่วนของห้องโถงครับขนาดอยู่ที่6 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านครับแจกจ่ายไปตั้งแต่ฟังก์ชันต่างๆภายในตัวบ้านอีกทีหนึ่งครับมี2ห้องนอนครับซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของห้องนอนตรงกลางเป็นห้องโถงนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องนอนนะครับ แล้วก็ตรงข้ามนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับมี1ห้องน้ำ2ห้องนอน1ห้องโถงนะครับ1โรงจอดรถมีครบทุกฟังก์ชันนะครับขนาดห้องครัวก็อยู่ที่3 เมตร 50 คูณ 4นะครับ กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับลายหินอ่อนนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับ ช่องแสงก็ได้นะช่องแสง บานยาวแนวนอนอย่างนี้นะครับสไลด์ซ้ายขวาอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ สูง 80 กว้าง 60 นะครับ มีคิ้วสแตนเลสนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยงานเนียนมากครับท่านผู้ชมงานเนียบมากนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้เรามาชมบ้านหลังนี้กันนะครับก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับสไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่ราคาไม่แพงนะครับ 1.179 ล้านบาทนะครับมีพื้นที่ใช้สอยเฉพาะตัวบ้านนะครับ117 ตารางเมตรนะครับแล้วก็โรงรถอีก 17.5 ตารางเมตรรวมเป็น 134 ตารางเมตรนะครับบ้านนี้ก็จะฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับเป็นเฉลียงแบบ outdoor นะครับเอาไว้นั่งจัดปาร์ตี้กินเนื้อย่างกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเฉลียงห้องนอนอยู่ 1 จุดนะครับเป็นห้องขนาดใหญ่ของบ้านหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าบ้านหลังนี้มีรายละเอียดฟังก์ชันอะไรบ้างตามกันมาเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับแล้วก็เข้าไปดูในส่วนของข้างในกันนะครับ ก็กว้างนะครับในส่วนของบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหน้ากว้างครับกว้างอยู่ที่14 เมตรนะครับ มีอยู่4ล็อกล็อกละ3 เมตร 50นะครับ เป็นบ้านโมเดิร์น มีเฉลียงยื่นออกมาจากหน้าบ้านตรงนี้นะครับเป็น outdoor นะครับ3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50เอาไว้นั่ง จัดปาร์ตี้กินเนื้อย่างอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันบันไดขึ้นไปยังตัวบ้านครับก็จะมีซุ้มนะครับ อยู่ในส่วนของชายคานะครับไม่ต้องเจอในส่วนของฝนนะครับ ซุ้มประตูทางเข้าตรงนี้ก็ มีเฉลียงนะครับยื่นออกมาอยู่ที่2คูณ3 เมตร 50เท่ากับล็อกหน้าบ้านเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นเฉลียงในส่วนของห้องนอนครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ มีประตูออกมาจากในส่วนของห้องนอนด้วยนะครับเฉลียงตรงนี้ก็ ยื่นออกมาจากหน้าบ้านประมาณ2คูณ1เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถอยู่ที่3 เมตร 50คูณ5เมตรนะครับจอดรถได้1คันนะครับ ด้านหน้าก็กรุตกแต่งด้วยแผ่นอิฐตกแต่งนะครับ สีส้มนะครับ ตกแต่งในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะครับสลับกับการ ทาสีนะครับ สีเทา แล้วก็ สีขาว คอนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ เรามาเจอส่วนของห้องโถงครับขนาดอยู่ที่6คูณ3 เมตร 50นะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านครับแจกจ่ายไปตั้งแต่ฟังก์ชันต่างๆภายในตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับมี2ห้องนอนครับซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของห้องนอนตรงกลางเป็นห้องโถงนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องนอนนะครับ แล้วก็ตรงข้ามนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับมี1ห้องน้ำ2ห้องนอน1ห้องโถงนะครับ1โรงจอดรถมีครบทุกฟังก์ชันนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องใหญ่กันนะครับก็เป็นการตกแต่งในส่วนของโทนสีจะเป็น two-tone นะครับสีเขียวขี้ม้าสลับกับสีขาวควันบุหรี่นะครับ ขนาดอยู่ที่5 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูที่ผมรีวิวให้ดูตอนอยู่ด้านนอกนะครับประตูเดินออกไปยังในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนนะครับ มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับตรงนี้ก็จะเปิดไปก็จะเจอในส่วนของโรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถนะครับ2ช่องเลยนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวนะครับ แล้วก็ประตูตรงนี้นะครับก็เป็นทั้งช่องแสงเป็นทั้งช่องระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็มีการ ทำเป็นกระจกเข้ามุมนะครับ เข้ามุม90องศาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้งครับส่วนตรงนี้จะเป็นบานฟิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นในส่วนของห้องนอนนะครับ เป็นซอกเล็กๆนะครับเอาไว้ ทำเป็น ที่นั่งเล่นนะครับประมาณนี้นะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ด้านบนได้โคมไฟนะครับ6โคมนะท่านผู้ชม ซาลาเปาตรงกลาง1แล้วก็ดาวไลท์อีก5โคมนะครับ ดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ เรามาดูประตูกันนะครับเป็นประตู บานทึบนะครับสีเทาดำลายโมเดิร์นนะครับขนาด80 สูง 2 เมตรนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของห้องนอนห้องที่1นะครับ เรามาชมห้องนอนห้องที่2ครับอยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกันได้ช่องแสง2ด้านเช่นเดียวกันเพราะว่าอยู่ในส่วนของล็อกด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นช่องแสงบานยาวแบบนี้เลยนะครับ กระทุ้ง2ช่องตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ fix นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาวนะครับ fix ด้านล่างแล้วก็เลื่อนด้านบนนะครับ มองไปก็จะเป็นในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตร 50นะครับห้องนอนห้องนี้นะครับเรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ กระเบื้องก็ detail เดียวกันนะครับผนังก็เป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับด้านบนได้โคมไฟ5โคมซาลาเปา1ดาวไลท์ LED 4 นิ้ว4โคมยิบซ้ำฉาบเรียบเป็นฝ้านะครับ ของห้องนอนนะครับ ปลั๊กมีให้รอบทิศทางเลยนะครับ ปลั๊กกับสวิตช์ด้านบนก็ติดตั้งในส่วนของ สายไฟเครื่องปรับอากาศนะครับช่างแอร์มาก็ติดตั้งแอร์ได้เลยนะครับไม่ต้อง เดินเข้าไปในส่วนของ ใต้หลังคานะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ ห้องโถงตรงนี้ก็มีหน้าต่างตรงนี้เป็นบานใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นหน้าต่างที่ ปลอดโปร่งโล่งนะครับถ่ายเทอากาศได้ดีเพราะว่าช่องใหญ่นะครับ ขนาดห้องครัวก็อยู่ที่3.50 คูณ 4นะครับ กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับลายหินอ่อนนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีขาวควันบุรีนะครับ ช่องแสงก็ได้นะช่องแสง บานยาวแนวนอนอย่างนี้นะครับสไลด์ซ้ายขวาอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ detail ของเคาน์เตอร์ห้องครัวก็จะเป็นทรง L นะครับ หน้าบานก็ตกแต่งด้วยกระเบื้อง บุผนังลายอิฐฝรั่งนะครับสีเทา ยาแนวด้วยปูนยาแนวสีขาวนะครับ ในส่วนของบานซิงก์ก็จะเป็นบานซิงค์คู่นะครับแล้วก็บานซิงค์คู่นะครับ ไว้เก็บข้าวของ ไว้ maintenance ในส่วนของ ซิงค์ล้างจานนะครับซิงค์ล้างจานก็ได้2หลุมนะครับที่พักจาน1ที่นะครับ ภายในก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ เก็บข้าวของแล้วก็เอาไว้ซ่อมแซม maintenance ในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ บานซิงค์นะครับ top ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ สูง 80 กว้าง 60 นะครับ มีคิ้วสแตนเลสนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยงานเนียนมากครับท่านผู้ชมงานเนียบมากนะครับ ครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับตรงนี้นะครับ มุมตรงข้ามของห้องครัวนะครับ ประตูก็จะเป็นประตู ช่องแสงเลยนะครับ กระจกใสนะครับ ลวดลาย สไตล์นี้เลยนะครับเป็นตารางลูกฟักนะครับ UPVC นะครับ80 สูง 2 เมตรนะครับลูกบิดทั่วไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูลงไปยังในส่วนของหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็ประตูอยู่ที่80 สูง 2 เมตรเป็น ประตูลายลูกฟักนะครับ สีขาวนะครับ เรามาชมด้านบนกันบ้างนะครับได้อะไรบ้างก็ได้ดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 2 โคมนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับท่านผู้ชม ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับตามขอบผนังก็ตกแต่ง กระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องกันเปื้อน detail เดียวกันกับในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ กันเปื้อนนะครับเวลาประกอบอาหารล้างจานนะครับ เรามาชม ห้องน้ำรวมนะครับขนาดก็อยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะครับเราดูละเอียดแต่ประตูเลยนะครับเป็น UPVC นะครับ70 สูง 2 เมตรบานยาวนะครับ สีขาวนะครับทั้งประกบทั้งบานประตูเลยเป็น UPVC นะครับ เป็นบานทึบแล้วก็ตรงด้านล่างก็จะมีช่องลมให้ด้วยนะครับ เป็นช่องลมบานเกล็ดนะครับ สวิตช์ก็อยู่ด้านนอกนะครับ ห้องน้ำก็ดูแล้ว luxury มากเลยนะครับเป็นโทนแบบมินิมอลมินิมอลนะครับท่านผู้ชม สว่างสว่างนะครับขาวๆนะครับสบายตานะครับ มี โซนเปียกโซนแห้งนะครับโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับ เรามาชมตั้งแต่พื้นกันเลยนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 คูณ 40 นะครับสีดำนะครับ ยาแนวด้วยปูนยาแนวสีเทานะครับ โซนแห้งก็มี เคาน์เตอร์ลอยนะครับ ในส่วนของกระเบื้องนะครับก็กรุด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ มุมของเคาน์เตอร์ก็เป็น คิ้วสเตนเลสนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือครับ กระจกเงานะครับเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็มี top ตรงนี้นะครับ บิวขึ้นมานะครับเอาไว้วาง นี่ครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องน้ำนะครับ แจกันดอกไม้ก็วางได้นะครับ คิ้วสแตนเลสตรงนี้ก็มีให้นะครับตามมุมครับติดตั้งให้หมดเลยนะครับ เรามาชมในส่วนของกระเบื้องบุผนังนะครับ มีอยู่2โทนครับโทนสี น้ำตาลขาวแล้วก็โทนสีขาวครีมนะครับ เซรามิกนะครับ มีอยู่2เฉดสีนะครับ บุทุกด้านเลยนะครับของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้านะครับอลูมิเนียมดำฉากกั้นนะครับเป็นฉากปูนนะครับ ชักโครกก็ได้วันพีซนะครับ ผนังครับนี่ครับ ลวดลายสวยงามมากเลยนะครับ ด้านบนก็ได้ยิปซัมกันชื้นนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 2 โคมช่องสวิตช์อยู่ในห้องน้ำนะครับ ขนาดประมาณ 40 คูณ 40 นะครับ เรามาชมโซนเปียกกันนะครับ โซนเปียกก็ได้ rain shower hand shower นะครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแต่ก็มีสายไฟเอาไว้ให้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นทีหลังนะครับ ก็บิ้วผนังมาอีก1ชั้นนะครับ1แถวเพื่อจะทำในส่วนของ ช่องวางอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ มีอยู่2ช่องให้นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสเตนเลส โอเคครับอันนี้ก็คือภาพรวมของห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมมีห้องเดียวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวบ้านสวยๆนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียการสร้างบ้านก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ